ดูลูกนิดเดียวนะครับ แต่ดูเนื้อครับ เปลือกบางมากครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ เหมือนไม่กินทุเรียนครับเพื่อน ดูเม็ดนิดเดียวครับ สุกบนต้นเลยครับ ตัดแล้วก็เคาะลงมากินสดๆนะครับ ขอบคุณพี่แหม่มนะครับ พี่สาวที่ใจดีของผมเลยครับ นี่ครับดูครับ ลูกนิดเดียวนะครับ แต่เนื้อนี่เหลือกินนะครับ ดูเม็ดครับ อร่อยครับ ทุเรียนปากช่อง ดินปากช่องเป็นดินแดง ดินทรายสีแดงสีส้มเหมือนกับกันทรลักษ์ รสชาติทุเรียนดีมากครับ เม็ดเล็ก ทุเรียนปีแรกนะครับ นี่ดูปีแรกยังเล็กๆขนาดนี้ครับ